โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนเล่นไจโรนะครับผมคือโทรศัพท์ใครที่เปิดไจโรได้นะ ผมแนะนำว่าให้ลองเปิดไว้นะครับ ส่วนที่ใครที่กำลังฝึกอยู่นะครับ ผมแนะนำว่าให้เราเปิดใจฝึกอดทนนิดนึงนะครับ ผมว่าฝึกแล้วมันมีประโยชน์มากๆนะครับผมในการที่เราแบบ คือถ้าใครแบบเล่นแบบไม่เปิดไจโรแล้วเล่นดีนะ ถ้าเปิดไจโรแล้วอะเล่นดีกว่าเดิมอีก แต่ว่าต้องใช้เวลาอดทนหน่อยนะครับ ในการฝึกนะครับผมคิดว่าน่าจะประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงอะน่าจะดี แต่ถ้าแบบว่าให้แบบเก่งเลยผมว่าไม่เกินอาทิตย์หนึ่งอะยังไงก็เก่งแน่นอนครับผม อยู่กับช่วงเวลาในการฝึกแต่ละวันนะครับ แต่ผมแนะนำว่าเราควรที่จะฝึกไว้นะครับ โอเค เรามาดูข้อดีของมันนะครับ ในการเปิดไจโรของเกมนี้กันนะ โอเคหนึ่งเลยนะครับผมเวลาเราวางเป้าอ่ะไกลๆอ่ะ เวลาเราขึ้น scope ไปใกล้ศัตรูแล้วเราเอามือ touch อย่างนี้ใช่ไหมสมมติว่าเราไม่เปิดไจโรเราต้องเอามือ touch อ่ะแทนที่เราจะเปิดไจโรเราแค่เอียงโทรศัพท์ไปแค่แบบนิดเดียวอ่ะเนี่ยมันเข้าหาตัวแล้ว อันนี้ก็ข้อดีของมันแล้วครับผมยังเวลาเรายิงไกลๆอย่างเงี้ยเนี่ย เอียงลงมานิดเดียวอย่างเงี้ย บางคนก็ใช้มือ touch ลงมาใช่ไหมล่ะ แต่ว่าถ้าเปิดไจโรเราก็แค่ดันลงมานิดเดียวเองอ่ะ มันก็แบบ มันก็ทำให้เข้าจังหวะหรือว่าการที่แบบ มันทำได้ตอบสนองได้เร็วขึ้นในช่วงหนึ่งอ่ะผมคิดว่าเกมเนี้ย timing ในการแบบหมุนในการขยับแบบสมมุติว่าแอนิเมชันตัวละครมันต้องกระโดดยิงอะไรอย่างเงี้ยคือมือเราต้อง touch อย่างนี้ตลอดมันก็แบบบางคนแบบ เอาเนาะ แต่ผมมองว่าไจโรมันสามารถที่แบบจะ สั่นแค่ขยับโทรศัพท์มันก็ตามเป้าให้เราได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ ต่อมาคือการ B-hop นะครับผมเวลาเรา B-hop แล้วเลี้ยวครับผมเราสามารถที่จะแบบเนี่ยไม่ต้องเอามือ touch เราสามารถเลี้ยวแค่แบบเอียงโทรศัพท์ไปในทิศทางที่เราอยากจะเลี้ยวได้เลยเห็นไหม เห็นไหม อะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของมันข้อดีมันเยอะครับ เนี่ย เวลาเราทำ แต่ผมแนะนำว่าให้ทุกคนแบบ เปิดใจลองแบบฝึกไจโรดูนะครับ ใครที่แบบเปิดไจโรได้นะ อันนี้สำคัญมากๆเลย ผมคิดว่านะครับ มันเป็นอะไรที่ ผมว่าหลายๆคนต้องเปิดอ่ะ จากประสบการณ์ของผมว่านักแข่ง PUBG Mobile นะ 90% อ่ะ เปิดกันทุกคนเลย โอเค ต่อมานะครับ ผมจะแนะนำวิธีการ B-hop นะครับผม เวลาเราสไลด์กระโดดอย่างนี้ใช่ไหม จังหวะกระโดดอ่ะ เราหันจอไปในทิศทางที่เราที่จะไปนะครับผม มันจะทำให้มันเลี้ยวไปในทิศทางที่เราจะเลี้ยวนะครับผม เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วหันลูกกิ้งไปตามอย่างนี้ด้วยนะครับผม แค่นั้นเอง กระโดด เนี่ยหัน ถ้าเราอยากเลี้ยวให้มัน เขาเรียกว่าอะไรตีโค้งให้มันแคบอ่ะเราต้องหักไจโรให้มันเร็วนะครับผม เนี่ยหัก เห็นปะ ก็คือถ้าเป็นมุมแคบที่เราต้องเลี้ยวกระทันหันเนี้ยเราหักมาได้เลยเห็นปะ หรือว่าเราตีโค้งกว้างเราก็เนี่ย หักได้เลยเห็นไหม แต่ถ้าเราจะแอบจังหวะแอบพอดีเราก็ผมก็แนะนำว่าให้กดสไลด์ แล้ว กระโดดเข้าไปอย่างนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ผมกดสไลด์จังหวะสุดท้ายเอา เท่านั้นเลยครับผมง่ายมากๆสำหรับการ สไลด์แล้วก็เลี้ยวอนาคตมันก็จะ nerf ลงนิดหน่อยนะครับผมมันไม่ได้ผมไม่มั่นใจว่ามัน nerf speed ลงหรือว่า nerf จำนวนครั้งนะครับประมาณ 5-6 ครั้งหรือเปล่านะแต่มันก็ควรที่จะฝึกไว้อยู่แล้วครับผมว่ามันได้ใช้อยู่แล้วอ่ะไอ้เจ้า B-Hop เนี่ย โอเคก็ประมาณนี้นะครับของไจโรนะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆอ่ะลองฝึกไว้นะ โอเคเราไปดูคลิปที่ผมใช้ไจโรเล่นกันเลยนะ
เติมเงิน Apex Legends Mobile แบบถูกกว่าเติมเองได้แล้ววันนี้กับพ่อมด
Clever Pay
ไม่ต้องใช้ ID Password ใดๆทั้งสิ้น ปลอดภัยแน่นอน 100% เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดที่
Clever Pay
ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ
รอบนี้เจอโปรไหมครับต้องเกมแล้วนะ
ตู้ข้างหลังเพลง
แต่ รอหนึ่ง ไป
โอเคเออตามทางเยอะ
ยิงกันอยู่ ตรงหน้าถ้ำ คนนะ
ไป
รอหนึ่ง ไม่มันออกขวาไปละ ไม่เอา
เกิดแล้วตัวหนึ่งเลย
เรา
อืมกระเป๋
เขาติดเกาะแตกอะนะพี่ตัวมันไล่พี่อะเกาะแตกไปแล้วตัวเนี้ย
ตาย
ครับ
มีกระเป๋าอ่ะมัน
เฮ้ย ขาว ใกล้ใกล้
เอาหนึ่ง วับไปวับมา มันชุบได้ตัวหนึ่ง เนาะเนาะ ซ้ำ มันอยู่ข้างบนในเคนั้นกัน เนี่ยอยู่เป็นเคนะ นี่ตี ข้างล่างก็เพียบเลย ตาย ชุบได้ชุบได้ชุบได้คนหนึ่ง สองครับ
หนึ่งข้างในนั่นน่ะแล้ว
เอ้ยข้างล่างมีเกาะ ตรงนี้มีเกาะแดง มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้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  สองแล้ว
เดี๋ยว
สามแล้ว ไม่รู้ยิงมาจากไหน เล่นไปเล่นไปชุบชุบได้ชุบได้ ฟัง เห็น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  เดี๋ยวชุบพี่นะชุบพี่หน่อยคนหนึ่ง ชุบหน่อยคนหนึ่งชุบหน่อยเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ยังหลบไม่พ้นยังหลบไม่พ้น ยังหลบไม่พ้นชุบชุบชุบ ขอบคุณครับ ใจดี ครับ มา ดาว ไป อยู่ห้องนี้ เอ้า ใจ โลทองมั้ง ฟื้นมาดี